โครงการ ออริจิ้น เพลย์ บางขุนนนท์ ทริปเปิล สเตชั่น นะครับ โดยบริษัท ออริจิ้น เพลย์ บางขุนนนท์ เป็นโครงการที่โดดเด่นที่สุดโครงการหนึ่ง ที่เปิดตัวในเดือนธันวาคม 2565 ครับ ศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทย บริษัท Agency for Real Estate Affairs นะครับ ก็ได้สำรวจพบนะครับว่าโครงการนี้เป็นอาคารชุดสูง 30 ชั้นครับ แล้วก็อยู่ที่ถนนบางขุนนนท์แขวงบางขุนนนท์เขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครนี่เองครับ โครงการนี้มีขนาด 2 ไร่เศษๆครับ หน่วยขายของโครงการนี้นะครับมีรวมแล้ว 476 หน่วย ท่านเชื่อไหมครับ ขายไปแล้ว 196 หน่วย หรือประมาณ 41% เกือบครึ่งนะครับ คือมีคนจองซื้อไว้เนี่ยนะครับเป็นอย่างนั้น ถือว่าเป็นโครงการที่ขายดีประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับ รูปแบบห้องนะครับก็มีตั้งแต่ขนาด 22 ตารางเมตรนะครับ แล้วก็ราคาเริ่มต้นก็อาจจะ 3 ล้านบาทนะครับ ถ้าขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ เช่น 34 ตารางเมตรนี่ก็อาจจะ 3 ล้าน 7 ในกรณีที่เป็นขนาดใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ ราคาจะแพงกว่านี้ โดยเฉพาะพื้นที่ที่แบบว่ามีห้องนอนชั้นลอย มีห้องน้ำ มีห้องอเนกประสงค์อย่างนี้เนี่ยครับอาจจะไปถึง 4 ล้าน 6 เป็นต้นนะครับ จากความหลากหลายอันนี้เนี่ยครับ ก็เลยเป็นโครงการที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก มีโอกาสลองไปชมดูนะครับ